สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้เวลาต้มเส้นก๋วยจั๊บญวนแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าที่ที่นวดวันก่อนนู้นนะคะ นะคะอาจใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ไว้ได้สองสามวันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็เลยจะเอาออกมาต้มค่ะเพื่อนๆเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ในหม้อนั้นก็จะมีน้ำเกลือแล้วก็ อ่า รสดีแล้วก็รากผักชีค่ะมีพริกไทยนิดหน่อยค่ะแล้วก็เล้งนะคะ เล้งหมูค่ะ หัวไชเท้าค่ะ ตั้งหม้อไว้เดือดพักหนึ่งละค่ะ มันก็ไปหาตากผ้าไปอะไรอยู่นู่นกะว่าหม้อเดือดแล้วได้ที่แล้วก็เดินมานี้ละค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะต้มให้กินนะคะ ใครเนาะอยากกินนี่รู้นะรู้นะ มากินได้นะคะ หม้อมันก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอา เส้นที่ทำไว้วันก่อนนู้น น่าจะสองสามวันแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าน่าจะจำได้นะคะ เนี่ยค่ะหม้อเดือดๆหนูวันก็เอาลงนะคะ เนี่ยค่ะ ลองซิว่าเส้นจะขาดไหมคะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ใส่ไว้สองสามวันแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆต้มไปหมดเลยใครอยากใครก็มาตักกินค่ะเพื่อนๆจ๋า หม้อจะมีสิทธิ์เดือดไหมล่ะทีเนี้ย เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ ขออันนี้ลงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยค่ะ นะคะแวะมากินก๋วยจั๊บด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้หม้อหม้อเดือดก่อนไหมหรือจะดูไปด้วยกันกลัวมันอ่ายาวนะคะกลัวคลิปมันยาวเนาะกลัวเพื่อนๆรำคาญนะคะขอเดี๋ยวให้หม้อเดือดแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆจ๋า หม้อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไหมคะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ หวานคิดว่าเส้นมันจะเหนียวนุ่มนะคะเพราะว่าเคยทำกินบ่อยครั้งแล้วจ้า นะคะ ขออนุญาตตัก ฟองนี้ออกจ้า ซื้อเล้งซื้อหัวไชเท้า มาต้มเป็นน้ำซุปค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่รสดีไปหูยเห็นไหมคะเดี๋ยวจะตักให้ดูขึ้นดูค่ะว่ามัน ขาดไหมคะนั่นเห็นไหมคะเส้นมันจะเหนียวนุ่มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เหนียวนุ่มพันยันไส้เลยค่ะ <laughs> เออเห็นไหมคะน่ากินมากเลยนี่ค่ะ ใส่เล้งหมูอุ้ยเส้นมันใสแล้วนี่เส้นมันใสแล้วก็คือว่ามันสุกนะคะเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้นะวันละลืม ลืมเอามันออกจากกัน <laughs> เห็นไหมคะ <laughs> เออลืมตั้งแต่น่าจะวันนู้นแหละน่าจะวัน หั่นเขานู้นแหละเนาะมันคงติดกันโอ้มันหลุดออกแล้วมันหลุดออกแล้วค่ะ ไหนคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะขออนุญาตซีมหน่อยนะคะ แซ่บมากค่ะ เดี๋ยววันจะปิดแล้วก็วันจะอันนี้นะคะวันจะปิดแล้ววันก็จะตักใส่ถ้วย ให้เพื่อนๆดูว่ามันน่ากินแค่ไหนนะคะ มันทำง่ายๆค่ะแล้วมันก็ ใครอยากใครต้มไว้บ้านนี่แหละค่ะใครอยากใครก็มาตักกินนะคะเพื่อนๆ พอแล้วนะคะมันสุกแล้วค่ะ มันสุกแล้วเดี๋ยววันขออนุญาตปิดแก๊สแล้วก็จะตักใส่ชามให้เพื่อนดูนะคะ อืม ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาใส่น้ำปลานิดพริกนิดแล้วก็พริกไทยต้นหอมเท่านั้นเองค่ะมะนาวค่ะเห็นไหมคะน่ะ หวานใส่มะนาวด้วยนะคะ เห็นไหมคะหม้อก็ปิดไว้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ มากินได้นะคะเพื่อนๆขอบคุณลูกเลิฟลูกไลค์ลูกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ